สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็ใกล้จะถึงวันกด pre-order iPhone 13 กันแล้วนะครับ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้อีกแป๊บเดียวถึงแล้วนะ ก็ใครกำลังเล็งๆ รุ่นไหนออยู่นะครับ อันนี้ก็รีบกดกันให้ดี เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมเช็คในเว็บหน้าเว็บ Apple ของต่างประเทศก็ถือว่าของขาดอยู่ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือถ้ากดจองวันนี้เนี่ยครับลองเข้าไปดูได้ในเว็บ Apple เนี่ยก็ทั้งในสิงคโปร์ในฮ่องกงในอเมริกาลองเช็คๆดูเนี่ยก็คือรอของนู่นเลยครับ สามถึงสี่ อาทิตย์ในล็อตถัดๆไปเลยนะ ตรงนี้ก็ใครอยากได้เครื่องเร็วก็รีบกดกันให้ดีทั้งในส่วนของตัว Apple Store แล้วก็ในค่ายมือถือนะครับตรงนั้น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ วันนี้ผมอยากมาแนะนำเคสของ iPhone 13 นะครับที่ผมได้มาในช่วงนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ UNIQ นะครับแบรนด์ UNIQ เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำตัวเคสแบบมินิมอลมาตลอด แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับราคาในปีนี้เนี่ยเท่าที่ผมพอจะทราบอยู่บ้างบางรุ่นเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงประมาณสักประมาณ แปดร้อย บาทถึงประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับสิ่งที่อยากมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นอ่ะมี สามสี่ รุ่นย่อยด้วยกันที่ผมได้มาจริงๆมันเยอะมากแต่คือพอเอามาจับกลุ่มกันเนี่ยก็คือเป็น สาม รุ่นย่อยนะครับก็จะเป็นอ่ะตัวเคสใสธรรมดาเคสใสธรรมดาหรือเคสแบบเรียบๆเนี่ยก็จะเป็นทั้งเคสใสที่เป็นตัว hard case นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัวแบบ soft case ตรงนี้ก็ลองเรียกกันดูนะครับข้อดีของ UNIQ เนี่ยในปีนี้ก็คือตรงขอบเขาเนี่ยเขาจะทำเหมือนให้มันมีความแบบทนทานมากขึ้นขอบทนทานมากขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่ตัวเครื่องมันตกไปอ่ะมันจะช่วยปกป้องตัวขอบไม่ให้มันยู่เข้ามานะครับตรงนั้น เพราะว่าเวลาที่สมมุติว่าตัวเครื่องตกแล้วแบบเป็นขอบเครื่องลงไปอ่ะตัวขอบเครื่องมักจะได้รับความเสียหายก่อนส่วนอื่นๆเพราะว่ามันเป็นส่วนโค้งเนี่ยมันรับแรงกระแทกเยอะเออตรงนี้อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับแล้วกลุ่มที่สองเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยก็คือ ตัวเคสที่เป็นลักษณะเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันในที่นี้เนี่ยก็คือเขาทำเป็นตัวยางนิ้วสอดแบบนี้ครับซึ่งตัวยางอันเนี้ยจริงๆเขาทำมาหลายรุ่นแล้วล่ะแล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่ในปีนี้ก็ยังอยู่นะใครที่ต้องการเคสที่มีตัวยางสอดนิ้วไว้แบบนี้เนี่ยเออก็ซื้อกันได้นะครับ ซึ่งตัวเคสอันนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ถือเครื่องรู้สึกว่าโหเครื่องมันแบบใหญ่เนาะแล้วก็สามารถที่จะสอดนิ้วเนี่ยเพิ่มความมั่นคงตอนถือเครื่องได้ แล้วก็จังหวะที่ถ้าสมมติว่าเราเดินอยู่ข้างนอกแล้วมีจังหวะที่แบบเดินชนกับคนอื่นอย่างเงี้ยโดยที่แบบเป็นแบบอุบัติเหตุแบบนี้ครับตัวเครื่องเนี่ยมันก็ยังแบบคงมั่นคงอยู่อยู่ในมือของเราได้ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบในตัวนี้เนี่ยผมได้ใช้เนี่ยคือผมไม่ได้เอามาสอดนิ้วครับแต่ผมเอามาเสียบสอดตัวของบัตรรถไฟฟ้าเข้าไป แปะปี๊บเข้าไปในระบบรถไฟฟ้า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมประยุกต์เองเอออันนี้ใครสนใจก็ลองไปประยุกต์ดูว่าเอ้ยมัน work ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าอ่ะทั่วไปเนี่ยที่เขาแนะนำตามด้านหลังกล่องเลยก็คือเนี่ยสอดนิ้วเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ถือเครื่องอะไรแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือตัวเคสที่มี MagSafe built-in อยู่ในเคสด้วยนะครับ MagSafe เนี่ยก็คือตัวของแม่เหล็กนะครับที่ built-in อยู่ในตัวของเคสแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่วางแผนว่าจะซื้อตัว accessory ต่างๆเนี่ยที่เป็น MagSafe เนี่ยมาใช้งานด้วยนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้วางแผนตั้งแต่ซื้อเคสเลย ข้อแตกต่างเนี่ยจริงๆ ถ้าใครที่ใช้งานตัวเคสธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็เวลาที่เราเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เป็น MagSafe มาติดเนี่ยจริงๆมันก็ติดได้แต่คือ มันจะรู้สึกว่าแม่เหล็กอ่ะมันจะไม่ได้แบบแน่นหนามากเออถ้าเป็นตัวของ MagSafe อะมันติดเข้าไปปุ๊บ เราจะรู้สึกว่ามันแน่นหนากว่าทันทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อแตกต่างนะ อย่าชะล่าใจว่าแบบเฮ้ยเราใช้เคสธรรมดาแล้วเราก็ติด MagSafe ได้ คืออุปกรณ์ที่เป็นลักษณะที่แบบติดไว้อย่างเงี้ยอ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นพวกที่เป็นตัวที่มันติดเข้าไป แล้วก็ต้องอยู่ในรถแบบเนี้ยจำเป็นครับที่จะต้องเป็นตัวเคส MagSafe ได้ หรือไม่งั้นเนี่ยก็ต้องเป็นตัวเครื่องเปล่านะที่แบบตัวแม่เหล็กมันจะได้แรงหน่อยนะครับ ตรงนี้อย่าชะล่าใจนะครับ ตัวเคสที่ผมได้มามีทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็จะเป็นตัวเคสใสอันนี้ ตัวเคสใสอันเนี้ยตอนแรกผมดูแล้วเนี่ยก็โอเคว่ามันธรรมดาแหละ มันไม่มีอะไรเว้ย แต่คือสิ่งที่มันทำมาดีเนี่ยก็คือตรงบริเวณมุมเคสอีกแล้วครับ มุมเคสของตัวนี้อ่าผมให้ดูก่อนอ่ามุมเคสของตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะทำมาเป็นเซาะร่องอ่านิดๆครับ ให้สำหรับตัวมุมเครื่องเนี่ย เวลาที่สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ย มันจะได้ไม่ไปกระทบกระเทือนตรงนั้นมาก เออ มันเหมือนมันซับแรงไปด้วย ตรงเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เอ้ย ผมชอบวิธีการออกแบบของเขามากนะครับ แล้วก็ตัวเคสอีกอันนึงที่ได้มาเนี่ยก็คือตัวเคสที่เป็นตัวไหนตัวนี้ครับ ตัวสีเทาเนี่ยครับ ตัวสีเทาเนี่ยข้างนอกมันจะเป็นลักษณะที่เป็นตัว rubber เป็นแบบยางๆอ่ะเป็นแบบซิลิโคนแบบนี้ feeling มันก็เลยจะรู้สึกว่านิ่มมืออ่าเนี่ยครับเอ่อ feeling มันก็จะนิ่มมือ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีการบุตัวผ้าสักหลาดนะครับให้มัน support ตัวเครื่องเนี่ยไม่ให้มันเป็นริ้วรอยนะครับแล้วก็มีตัวของวงกลม MagSafe built in อยู่ข้างในเคสนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งส่วนตัวที่เป็นตัวสีเทาอันเนี้ยผมเองยังไม่ทราบนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีกี่สีนะครับแต่ผมสนใจมากอยากให้มันมีแบบออกมาหลายๆสีมากเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับว่าซื้อได้ที่ไหนผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอันนี้น่าจะราคาอยู่ประมาณสัก แปดร้อยกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยที่เป็น MagSafe แล้วผมตอนแรกได้มาก็แบบน่าจะเป็นเคสที่แบบดูแบบถึกถึกถึกหน่อยแบบป้องปกป้องเครื่องอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นครับแต่สิ่งที่ดีของมันเนี่ยก็คือตรงด้านหลังที่เราเห็นว่าเป็นรอยแบบเหมือนรอยบากตัวของเคสเนี่ยมันคือเราสามารถยกขึ้นมาได้ครับมันเป็นแม่เหล็กแล้วเราก็พับเป็นขาตั้งได้อันเนี้ยก็เป็นตัวเคสที่เป็นฟังก์ชันที่ดีมากนะครับซึ่งตัวเคสอันนี้ก็เป็น MagSafe ด้วยผมลองแล้วเนี่ยให้ตัวเครื่องหนาเนี่ยแต่คือด้วยความที่มันเป็น MagSafe เนี่ยพอแปะเข้าไปที่ตัวแท่นชาร์จ MagSafe ของ Apple เนี่ยมันก็ชาร์จได้ปกตินะครับตรงนี้เนี่ยก็นำมาบอกกันสำหรับตัวเคส iPhone 13 ทุกรุ่นนะครับจากแบรนด์ UNIQ นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับราคาปีนี้ดีมากโดยเฉพาะในกลุ่มเคส MagSafe ที่ราคาอยู่ช่วงประมาณสักแปดร้อยกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยครับราคาถือว่าดีมากนะครับถ้าเทียบกับตัวของเคส MagSafe ที่เป็นของ Apple ราคาแบบโหไปไกลมากแบบเริ่มต้นที่แบบพันกว่าบาทแล้วเออแบบนั้นนะครับอันนี้ใครสนใจลองไปดูกันได้ส่วนตัวผมเอาไม่ไม่เป็นเคสใสก็เป็นเคสตัวที่เป็นสีนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าตัวสีแบบนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูสีก่อนเพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ยเขาส่งมาแบบโห early มากเพราะฉะนั้นผมจะได้เป็นแค่ตัวสีเทามาอย่างเดียวก็เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันว่ามีตัวสีอะไรกันบ้างนะครับใครสนใจเคสแบบไหนหรือปีนี้ตั้งใจจะซื้อตัวเคสให้กับ iPhone แบบไหนบ้างเนี่ยก็มาบอกเล่า เก้าสิบ กันได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะเลือกตัวเคสที่เป็น MagSafe นี่แหละเพราะว่าคิดว่าปีนี้น่าจะได้ซื้อพวก accessory ที่เป็นตัว MagSafe เพิ่มขึ้นนะครับ ครับกำลังเดินเข้าไปที่ Apple Store สาขา เอ็ม บี เค นะครับ Brink เซเว่น ครับ เข้าใจว่าช่วงเย็นๆ iPhone 13 Pro น่าจะมานะครับ ตอนนี้ประมาณสัก เที่ยงครับ ก็มาดูมาเขาเรียกว่ามา overnight มา overnight ร้านเพื่อนก่อนมา overnight ร้านเพื่อนก็ เดี๋ยวคงได้เห็นนะครับว่า ตัว iPhone 13 Pro ของจริงเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าจะเอาแบบเต็มๆเนี่ยผมว่าไปติดตามช่องลิฟต์ลิฟต์น่าจะมี unbox มีทำวิดีโออะไรในช่วงแรกนะครับบางผมก็ อาจจะได้ จับเครื่องวันนี้แบบผิวๆแค่แบบเต็มที่รวมๆกันอาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ แต่เดี๋ยว จะรวบรวมมาให้ว่า มันเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับคนที่สนใจก็เดี๋ยวขอเดินไปร้านลิฟต์ก่อนไปแซวลิฟต์ก่อนว่ามา overnight ร้านลิฟต์ นี่เราเดินมาถึง Apple Store สาขา เอ็ม บี เค แล้วนะครับ มาแซวพี่ลิฟต์ก่อน นะพี่ลิฟต์อยู่นั่นครับ สวัสดีครับพี่ลิฟต์ครับ ปีนี้ซื้อเครื่องไหนนะครับ
iPhone ก็ น่าจะ สิบสาม Pro Max
สีตัดสินใจได้ยัง
น่าจะกาไฟอ่ะ
กาไฟ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เลือกสีอะไรกาไฟระหว่างกาไฟกับสีอะไรเนี่ย
ก็กาไฟกับบู
อ๋อ
เดี๋ยวรอรอของจริงมาเดี๋ยวขอขอดูของจริงก่อนได้ไหม
ผมนี่ก็รอแต่ Apple Store พี่ลิฟเนี่ยครับเมื่อไหร่จะมานะครับผมมามาเนี่ยตั้งแคมป์รอแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่เอาไม่ได้ไม่ได้ติดไมค์ด้วยเหรอ
ขี้เกียจใส่ครับ
อ้าวโอ้แล้วเสียงมันจะโอเคไหมเนี่ย
โอเคโอเค อยู่ในที่เงียบๆโอเค โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาหาลิฟต์อีกทีหนึ่งตอนที่ตัวของ iPhone 13 Pro มานะครับ ลิฟต์บอกว่าน่าจะช่วงเย็นๆ แต่ก็ ยัง ยังไม่รู้เวลาแน่นอนเป๊ะๆว่าแบบกี่โมงอาจจะแบบผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายก็ได้วันนี้ถ้าสมมติว่ามา late มากนะเดี๋ยวเข้าไปสยามก่อนไม่ได้มา สยามแบบ ไม่เอาเป็นว่าไม่ได้เดินในสยามเนี่ย ในสยามที่เป็นตัวห้างสรรพสินค้าเนี่ย โอ้ ครั้งสุดท้ายโอ้โหนานานแล้วอะนานนานมาก ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเลยเดี๋ยวว่ากันครับ โอเค เดี๋ยวเรากำลังเดินไปหาลิฟต์อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งเมื่อกี้มารอบแรกเนี่ยก็คือโอเคมาทักทาย say hello แล้วก็ ไปเดินแถวแถวสยามมานะครับ ก็ สยามสแควร์ตอนนี้ถือว่า ด้วยด้วยความวันวันธรรมดาด้วยแหละ แต่ก็เข้าไปร้านไหนก็พยายามถามพนักงานนะครับ ว่าแบบเออบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็บอกว่า ค่อนข้างเงียบโอเคว่าเสาร์อาทิตย์วันศุกร์เงี้ยมีคน แต่ก็บางร้านก็จะบอกว่าช่วงเนี้ย การว่าดีกว่าช่วงที่ ผ่านมาเมื่อสักสองสามเดือนก่อนนะครับ ที่แบบบรรยากาศการซื้อการแบบช้อปปิ้งของคน พนักงานให้ความเห็นว่าเหมือน ลูกค้าอั้นๆเออที่แบบอยากช้อปปิ้งแล้วไม่ได้ช้อปปิ้งเนี่ยช่วงนี้ก็มาช้อปปิ้งกันเยอะขึ้นเออตรงนี้ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรพนักงานเขาก็ดีใจที่แบบเขามียอดขายเพิ่มเขาได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มนะครับตรงนี้ใครที่พอจะมีสตางค์อุดหนุน ร้านค้าได้ก็ลองออกมาช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวเข้าไปในที่ เอ็ม บี เค กันไปดูตัวเครื่อง iPhone 13 Pro อยากเล่นมากตัวของ Cinematic เดี๋ยวว่ากัน โอเค เมื่อกี้เราถ่ายไปแป๊บหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้อย่างที่เห็นกันว่าเป็นสีอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอพี่ลิฟเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวผมคงได้ลองตัว Cinematic Mode แวบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาตัววิดีโอไปให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวว่ากัน
อ่าโอเคงั้นผมหันกลับมา
ยังจนกว่าเราจะหันไป
เย
ไป็ละไปละ
ด ไปมามามา
เอากลับมามั้งกลับหน้าเรา
เย้ เฮ้ยได้จริงว่ะได้จริงว่ะ
เออ
เฮ้ยกล้องหน้าใช้ได้อยู่แต่ว่าดีเลย
สวัสดีครับ
โอ้เจ๋ง
ลิฟหันมาหน่อยลิฟ โอเคเมื่อกี้ที่ผมได้ลองไปนะครับตัวของ Cinematic Mode เนี่ยก็อย่างที่เห็นกันเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่า มันโอเคมากสำหรับผมโอเคว่าว่ามันคงไม่ได้เป็นแบบ โฟร์ เค หรืออะไรเงี้ยหรือแบบตัดขอบยังมีแบบมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ผมเคยลองก่อนหน้านี้กับแบรนด์อื่นเทียบกับตัว Cinematic Mode ที่ทำได้แบบนี้ผมถือว่าโอเคมากแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้ได้ลองกับลิฟต์หันไปหันมาอย่างที่เห็นกันก่อนหน้านี้ก็ อันเนี้ยเป็นตัวของ ตัว Black Focus ที่ตัวของเนี่ย Cinematic มันทำได้แล้วก็ที่ชอบคือมันมาปรับเรื่องโฟกัสอะไรอย่างนี้ได้
อืม
เออสิ่งที่มันต่างอ่ะอันนี้ต้องบอกคุณคุณผู้ดูก่อนก็คือสิ่งที่ต่างอ่ะกับตัวแอปอื่นก่อนหน้านี้อย่างถ้าใครเคยใช้ Focus เนี่ยที่มันจะสามารถปรับเรื่องหน้าชัดหลังเบลอตอนที่ถ่ายได้เนี่ย ผมก็เคยเล่นแต่คือทีเนี้ยมันเป็นคนละเทคนิคกันความเนียนอะไรพวกเนี้ยคนละเทคนิคกันใน Focus เลยครับตรงนั้นถ้าเป็นไปได้สำหรับคนที่สนใจเรื่องการถ่ายตัวของวิดีโอแบบ cinematic หรือแบบหน้าชัดหลังเบลอแบบเนี้ยแล้วมันได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยเนี่ยผม Recommend ว่าตัวของ iPhone สิบสาม สิบสาม Pro อันนี้แบบน่าสนใจมากสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอนะเมื่อกี้ลิฟลองไปแป๊บหนึ่งโอเคไหม
เจ๋งดีครับ สีสีมันสวยดี มันบังคับเนาะ
เออ
เอช ดี อาร์
เออที่ที่ยังตอนเนี้ยที่แบบผมอะไม่เข้าใจคือพอปรับเป็นโหมด Cinematic มันเหมือนเป็นบังคับให้เป็นถ่ายเป็น เอช ดี อาร์ ด้วยทั้งๆที่ ในตัว setting อะปิดตัวของ เอช ดี อาร์ ไปแล้วเอออันนี้ก็เลยแบบยังงงๆอยู่
มันเหมือนมัน น่าจะเป็นบังคับมั้งมันแต่โอเค ลองดูแล้ว ชอบ โอเคอยู่แต่แต่ต้อง
ดีนะ
ลองไปเล่นจริง ๆ ว่าถ้าเกิดถ่ายแล้ว
เออ
อาจจะไปโพสโซเชียลหรืออะไรมันจะมันจะยุ่งยากไหมเพราะเพราะว่ายังแบบ เอช อาร์ เอช ดี อาร์ ด้วย ก็คือ
อ๋อ
basic ง่ายๆ
อ่าโอเค
โหลด iMovie บน iPhone มา
อ่าเข้าใจ
อ่ะพอมันโหลดให้ให้โหลดฟรี
เมื่อกี้ที่ลองอ๋อตอนตอนที่พอถ่ายเสร็จแล้วปรับเรื่องของปรับ F อ่ะ
อืม
ถ้าจะเอาไม่หลอกอ่ะถ้าจะเอาไม่หลอกมากนะก็คือสักประมาณสัก เอฟ สี่ ขึ้นไป
อืม
เออถ้าแบบต่ำกว่านั้นสัก สองจุดแปด ลงมาถึงสองนะสองมันคือให้ให้ต่ำสุดเนาะ เอฟ สอง ต่ำสุด
มันอยู่ที่ระยะด้วยแหละ ผมว่า
ก็เมื่อกี้ลองปรับดูแล้วเราพอลงมา F ต่ำๆก็ดูหลอกไปนิดนึงถ้าเอาแบบเบลอจางๆนิดหน่อยนะเออถือว่าโอเคสัก เอฟ สี่ ขึ้นไปอ่ะนะโอเคโอเคมากแล้วก็มาเลือกเลือกที่หลังจะมาช้าเนี่ยเท่าที่ดูแบบนึก
อืมอืม อืมอืม
process ดูนะ
อืม
ถ่ายเสร็จเนี่ยจะมาช้าไอตอนเลือกเบลอนี่แหละ
อืม
ว่าจะยังไงเพราะว่าข้อเสียของตัวพอถ่าย Cinematic คือ ตอนเนี้ย พอสมมติเมื่อกี้ AirDrop มา iPhone สิบสอง ปุ๊บตัวของการปรับค่า F อะมันก็จะหายไป เออตอนเนี้ยที่หวังใจอย่างเดียวก็คือ Final Cut ต้องอัปเดต สักทีให้มีปรับค่า F เนี่ยเออ
โอ้เอาให้ไม่บั๊กก่อนตอนนี้อัพ
คือคือที่ที่มันดูยังไงยังไงที่ตามที่มีข่าวอะ Apple มันต้องทำอยู่แล้วอัปเดต Final Cut ให้มันปรับค่า F ในนั้น
อืมก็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 คงต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่งั้นแบบ
เออไม่งั้นก็เสียเสียเปล่าอะไม่รู้จะมีไปทำไมเออก็ถือว่าดีแล้วก็เดี๋ยวถ้าวิดีโอเนี้ยก่อนจะออกอะผมว่าลองเข้าไปดูเรื่องตัวเครื่องที่เป็นสีจริงสามสีมีสี
อืมอืม อืม Graphite Gold Sierra Blue Blue เฉยๆก็ได้
ลิปชอบ เออ
แม่งจะตั้งชื่อยากทำไมวะ
ชอบสีไหน
ส่วนตัวผมวะตอนนี้แม่งลังเลมากเลยว่ะ คือสีทองปีนี้มันก็สวยนะ เพราะสีทองมันเข้มขึ้น แล้วก็สี
อ๋อ
Sierra Blue มันก็สวยนะ
อ๋อ
แต่มีคนไม่อยากให้ผมใช้สี Sierra Blue ไง
<laughs>
ก็ผมก็
สี ฟ้าเนี่ยพอเห็นจริงอ่ะ สำหรับเรานะ
อืม
เราว่ามันเหลือบเทานิดๆเว้ย
ใช่ มันมันไม่ออกฟ้าแบบฟ้าเลย
สวยมาก สวยมาก
แต่ว่าผมก็คิดอยู่
เราชอบมาก
ว่าถ้าเกิดผมเลือกสีฟ้าเนี่ย ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันดูแตกต่างจาก มันดูได้ มันได้ มันได้รู้สึกว่าเราเปลี่ยนโทรศัพท์
อ่าอ่า
แต่พอสักพักแม่งจะเกิน
ก็ปกติอันนั้น
แต่ปีปีแล้วผมแม่งแหวกแนวเลย
เออปกติ
ผมแม่งสึกใช้สีกาไฟอ่ะ
อันนี้สีกาไฟเหมือนกันปีแล้ว
อ่าปีแล้วผมแหวกแนวเลยสีกาไฟเป็นคนแรกๆ แล้วก็
แต่สีสีกาไฟเมื่อกี้ที่ลิฟเทียบให้ดูลองเข้าไปดูในวิดีโอลิฟได้
ไม่ อืม
ก็เมื่อกี้เห็นตอนลิฟตั้งแต่ตัดต่อก็คือสีมันแบบ
มันเหลื่อมกันนิด
นิดเดียวเฉดเฉดมันเปลี่ยนไปนิดเดียวจริงตัวสีกาไฟแบบแทบจะดูไม่รู้เรื่องแล้ว
นิดเล็กน้อยมาก อืม อ่า
เมื่อกี้บังเอิญดันไปทักลิฟว่าที่ถืออยู่สิบสองและสิบสามลิฟเลยลังเล
<laughs> ใช่เนี่ยถืออย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
ก็ไม่รู้ไงก็แบบถือสิบสอง สิบสามอยู่ก็แบบเลยถามสิบสาม
แล้วแล้วคือช่วงนี้คือผมก็ใช้ใช้แบบไม่ได้ใส่เคสนะ แล้วคือแบบ
อ่า
พอทักปุ๊บเฮ้ยกูไม่น่าเปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยนแล้วแบบ ดูดิ คือถ้าเกิดใช้สีกาไฟเหมือนเดิมทุกคนจะรู้ว่าอ้าวใช้รุ่นเดิมอยู่นี่หว่า อันนี้อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่แบบลังเล
วิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาลองตัวของ iPhone 13 Pro แล้วก็ตัวที่อยากเล่นที่สุดก็คือตัวของ Cinematic Mode นั่นแหละใครใครอยากอุดหนุนก่อน
ก็
ใครอยากอุดหนุนก่อนมาอุดหนุนที่ลิฟต์ได้หรือแบบจะติดฟิล์มหรือจะมาซ่อมเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาอุดหนุนลิฟต์ได้นะครับ ทั้งมีทั้งเปลี่ยนแบตอ่าสมมติจอแตกก็คือมีลอกกระจก
มีลอกกระจก
มีอะไรอีก
มีลอกจอ เปลี่ยนจอยกชุด
มีลอกกระจก
หรือจะซ่อมเครื่องซ่อมบอร์ด อะไรอย่างอื่นก็ก็มาสอบถามก่อนได้ iPhone iPad อะไรเป็นหลักประมาณนี้
อ่าอ่า
ก็ก็โทรมาโทรมาถามก่อนก็ได้ แล้วก็
แล้วก็มีส่งส่งเครื่องมาส่งเครื่องกลับไป
ส่งส่งส่งเป็นเคอรี่เป็น อี เอ็ม เอส มาซ่อมซ่อมเสร็จก็ส่งกลับคืนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซ่อมได้ตั้งแต่ iPhone iPad Apple Watch
Apple Watch ด้วยอ่า
อ่า ก็ใครอยากมีอ่าอุดหนุนพิลิปก็มาอุดหนุนกันได้ช่วงนี้
ใช่ ครับ ส่วนอะไรนะ อ๋อ ฟิล์มกระจกหน้าจอ iMOS แล้วก็ตัวติดเลนส์เนี่ย ตอนนี้เมืองนอกเขาคือเรื่องของเรื่องของเรื่องอ่ะ
อ่า
คือปีนี้ Apple มันปุบปับมาก คือแบบ
อ่า
เปิดมาปุ๊บ อีกไม่กี่วันขายขายแล้วแบบผลิตไม่ทัน
อ่า ขายเลย
เพราะว่าจริงๆ คือตัวฟิล์ม
อ่า
sapphire เนี่ยมันวัสดุมันต้นทุนมันสูง
อ่า
ทีเนี้ยมันทำให้แบบจะแบบ อ๋อ ผลิตแล้วก็ส่งมาเลย แล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไร แล้วจะส่งกลับ
อ่า
หรือแบบอ่ามันมันมันจะมันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะแล้วต้องผลิตใหม่เนี่ย
อ่า
มันก็มันก็เหมือนขาดทุนอะถูกปะก็เลยเขาก็เลยต้องลองกับเครื่องจริงก่อน
อ่า
แล้วตอนนี้กำลังเร่งในการที่จะส่งมาให้ ก็อาจจะมาช้าหน่อย
อ่า
แต่แต่ทันแหละแต่ทันแหละทันเครื่องศูนย์แหละ
อ่า ก็รอกัน อ่า ถ้าไหนๆพูดถึงไอ้ฟิล์มที่ใช้อยู่เนี่ย ก็คือปีที่แล้วก็คือใช้ตัวของร้านลิฟนี่แหละ
ชาไฟอืมเนี่ย
เออ เอาเป็นว่า
ใช้เหมือนกันทั้งคู่
เอาเป็นว่าอันนี้ผมผมแบบพูดแบบรีวิวข้ามปีเลย
อ่ะพูด พูดพูดจากความรู้สึกพี่
เอาเอา feeling เอา feeling เลยนะ
อ่าอ่า
คือแม่งเป็นฟิล์มกระจกที่ผมชอบที่สุดเท่าที่ใช้มา ใช้มาปีนึงเนี่ยยังไม่รู้สึกว่ามันฝืดหรือแบบตัว coating มันหลุดเว้ย
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก ตอนแรกอะที่ติด เอาเอาจริงพอลิฟบอกราคาโหเอาจริงๆก็ตกใจเหมือนกัน เออนึกออกปะเพราะว่าฟิล์มกระจกมันมีแบบหลายราคามาก มันไต่ราคาเดี๋ยวนี้มันแบบ ตั้งแต่หลักร้อยอ่าปรื๊ดขึ้นไปร้านนี้จำไม่ได้พันเท่าไหร่นะ
พันแปดร้อยเก้าสิบ
เออพันแปดร้อยเก้าสิบเอาจริงก็ตกใจ แต่คือพอติดไปแล้วเนี่ย ผ่านมาถึงวันเนี้ยโอเค ผม happy มาก ตัว feeling ของ coating ที่มันอยู่ที่กระจกอะ่ะ มันยังดีอยู่ มันยังไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนอะไรอ่า
ผมก็ติดใช้เออเฮ้ยความรู้สึกแรกที่ผมได้ได้ลองเนี่ยคือมันบาง มันเหมือนไม่ได้ติดเลย
อ่า
feeling อ่ะมันเหมือนไม่ได้ติดแล้วก็
อ่า
touch แล้วโอเค แต่ผมมาว้าวอีกทีหนึ่งคือ ตอนที่ผมอะคือโควิดอะเราโรคจิตผม
อ่า อ่า
ฉีดแอลกอฮอล์ทั้งวัน
เออ
แอลกอฮอล์มันไม่ทำให้ชั้น coating มันหายไป
เออ
คือปกติฉีดแอลกอฮอล์เนี่ยชั้น coating มันจะหายแล้วมันก็จะแบบฝืดๆ
อ่า
อันนี้คือฉีดเท่าไหร่ยังไงเนี่ยใช้มาปีหนึ่งกันแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังลื่นกันปกติ แล้วฟิล์มชัดดีมาก
อ่า
feeling โอเค
เออ ถือว่าถ้าถ้าแบบ อ่าถ้าถ้าถ้าแบบอยากได้คุณภาพดีก็จ่ายราคาสูงนิดนึง แต่การันตีจริงๆว่าดีจริง
ใช่ แต่ว่าไม่ไอฟิล์มตัวนี้มันไม่มีประกันนะ แล้วก็เอ่อต้องเรียกว่ามันก็ราคาสูง
อ่า
ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่า คือจริงๆอะถ้าทำตกอะมันก็มีโอกาสแตก
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ค่อยได้ทำเครื่องตกเนี่ย ก็ก็ไม่แตกนะ จริง ๆ อย่างตอนเนี้ย
อยากให้ดูรอยอ่ะว่าเราใช้มาเกือบปีเนี่ยมันไม่มีแบบรอยขนแมวอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะแต่มันดูยากอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยของผมใช้มาปีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ถึงปีนี่ตอนนี้นี่
เออเกือบเกือบ
ใช้มาหกหกเจ็ดเดือนผมเพิ่งเปลี่ยนมาสิบสามเอ้ยสิบสอง Pro Max คือ
อันนี้คือเกือบปี
เครื่องมีตกบ้างกระแทกมากบ้าง คือเครื่องผมอะมีใช้มามีมีตกบ้างกระแทกบ้าง ก็อันนี้ก็ไม่มีไม่มีอ่าอันนี้ก็ไม่มีรอยแตกนะครับ นี่ตกบ้างกระแทกบ้างนะครับ ก็ยัง
feeling ดีจริง feeling ดีจริง
feeling จริง
overall โดยโดยรวม
แล้วอ๋อจะบอกไปว่าเนี่ย คือเวลาจับเนี่ยมันจะมีรอยนิ้วมืออยู่ที่หน้าจอใช่ไหมครับ เช็ดกางเกงปึ๊บปึ๊บใส่กิ้ง
เออ
ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ
ส่วนส่วนถ้าเป็นไอตัวกรอบหลังอะของเราเพิ่งถอดด้วยความที่ตอนถ่ายวิดีโอตอนตัวเครื่อง mock up ก็เลยถอดเทียบ
อืม อืม
อันนี้ก็โอเค แต่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าให้ recommend ก่อนเลยเนี่ย ฟิล์มกระจก เยี่ยมจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าอวยเกินจริงเอาเป็นว่า
อันนี้ไม่ไม่ได้แบบว่าจะหมายถึงว่าแบบเฮ้ยใช้มาแล้วมันโอเคมาก
แต่ปีที่แล้วมีก็มีลูกค้าหลายคนที่แบบมาลองจริง ๆ ลองแล้วก็ติดใจ
เออโอเคครับตอนนี้ก็ออกมาจากที่ลานลิฟต์แล้วนะครับ ก็เออเท่าที่ลองเมื่อกี้ก็อย่างที่พูดไปเนี่ยก็ผมชอบนะ ตัวของ Cinematic เออตอนแรกนึกว่าแบบ เออเห็นเห็นรีวิวในเมืองนอกเยอะก็แบบรู้สึกว่ามันมันจะสักเท่าไหร่กันเราเห็นวิดีโอหลายอันแล้วล่ะ แต่ก็พอมาลองเองรู้สึกว่า เออ สิ่งเนี้ยใช่ เรารู้สึกว่าโห อยากลองแบบเต็มๆเลยตัวของ Cinematic Mode ก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวิดีโอของผมก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันทั้งตัวรีวิวนะครับ ตัวรีวิวเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เออตัวรีวิวเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น สอง part ด้วยซ้ำก็เป็น part แบบทั่วไปกับเป็น part ของตัววิดีโอ cinematic นะก็เดี๋ยวรอติดตามกันตรงนั้นนะครับ ก็พยายามจะเร่งหาให้ออกมาได้เร็วที่สุดแต่ก็ขอเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ตรงนั้นวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้สยามช่วงหัวค่ำก็รถติดนะ มีรถเยอะนะ เออ ไม่ใช่ว่าไม่มีรถนะ เนี่ยสยามก็มีรถอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็รอติดตามกันในวิดีโอถัดๆไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ